เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ เฮ้ยสวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโลยีทุกคนเลยนะครับผมโอ้โหทุกคนครับดูดิก็วันนี้นะครับทุกคนโอ้โหแต่งตัวโคตรเด็กช่างเลยโคตรเด็กช่างเลยนะครับดูดิโอ้โหใส่ตัดอ้อยกางเกงยีนนะฮะโอเคทุกคนก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Diw tv นะครับผมวันนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะมาทดสอบสังคมนะครับผมโดยการที่ผมเนี่ยจะปลอมเป็นเด็กช่างนะฮะแล้วผมเนี่ยนะครับจะเอาผลนะครับผมไปให้คนในโลกใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโลกใหม่เนี่ยนะฮะเขาจะเอาผลจากเราหรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าเราเนี่ยจะต้อง PVP กันแน่นะฮะ ทุกคน ก็ห่างหายจากการเป็นเด็กช่างค่อนข้างที่จะนานนะครับผมจาก 2 Piece เลยนะครับผมก็นานมากๆเลยนะไม่ได้แปลงมา2เดือน3เดือนแล้วเนาะประมาณนี้นะครับผม 2-3 เดือนแล้วนะโอ้โหเด็กช่างอะเด็กช่างอะมาแล้วนะครับเย็ดแค่ก่อนที่ทุกคนเนี่ยนะครับจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยอย่างแรกนะทุกคนที่ผมต้องทำนะครับโดยก็คือต้องรี stat ก่อนครับเนื่องจากผมเนี่ยช่วย FC ลงดันนะทุกคนครับแล้วคือ stat ผมก็จะอัพไปทางฟุตใช่ไหมจะเน้นฟุตนะผมก็ต้องอัพเป็นดาบนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยเด็กช่างจริงๆก็แบบว่าเน้นดาบเน้นมีดเน้น นะครับผมทุกคนก็เขาเน้นมีดกันแน่แบบเอาง้าวอะไรเงี้ยมาฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวตรงหัวตัดอย่างเงี้ยครับมีดแหนบอย่างเงี้ยเราก็ต้องเน้นมีดนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยอัพ stat เลยนี่นะทุกคนก็ stat เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับเราปลอมเป็นพระนะครับนี่ แปลงเป็นพระไปเปลี่ยนผลก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเด็กช่างคนนี้เนี่ยขอเอาผลเนี่ยผลหนวดดำนะครับปอเอาไว้แบบเขาเรียกว่าป้องกันตัวนิดนึงนะครับผมถ้าผลนี้เนี่ยกูป้องกันตัวไม่ได้แน่นอนไอชื่อเปลี่ยนเป็นผลหนวดดำเลยนะครับแล้วเราก็อย่าลืม set spawn ไว้ที่ก่อนนี้ด้วยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยคือผมเนี่ยนะครับยังไม่เห็นใครเลยนะครับผมตั้งแต่ผมมาเอ้ยนี่ไงมีหนึ่งคนนะครับผมคนนี้นะฮะคนนี้เขาค่าหัวเท่าไหร่เอ่ยอ๋อค่าหัว 2.5M นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปสุ่มผลให้เขาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวดูดิว่าเขาจะเอาไหมนะ เขาจะเอาหรือเปล่าเด็กช่างเด็กช่างมาสุ่มผลให้นะเด็กช่างอ่ะโอ้โหผลสปริงมาทุกคน เกลือนะครับนายดูดิเราโคตรเกลือเลยนายดูเราโคตรเกลือเลยนายดูนายดูดิอันนายเราให้เอาไปเลยเขาไม่เอาเว้ย ปฏิเสธเหรอ ปฏิเสธ ปฏิเสธเหรอ บังอาจปฏิเสธเด็กช่างฮะ บังอาจปฏิเสธเด็กช่างอ่ะ รู้ไหมผมใครรู้ไหมฮะรู้ไหมผมใครอุ้ยโดนโดนโดนรู้ไหมผมใคร บังอาจปฏิเสธเด็กช่างเหรอฮะฮะอุ้ยสายผลแน่เลยคนนี้ แรงจัดนะแรงจัดนะปฏิเสธปฏิเสธมันต้องเจอปฏิเสธเหรอฮะมานี่เลยมานี่เลยนะครับ ป้าบแตกครับผม บังอาจปฏิเสธเด็กช่างเหรอ ไม่รู้ซะแล้วผมเป็นใครนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมเดือดแต่ผมเนี่ยไม่เจอค่าหัว 4.1M เลยนะครับผมเขาไปไหนไม่รู้นะอันนี้ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ค่าหัวเท่าไหร่ค่าหัวเท่าไหร่ ค่าหัวเท่าไหร่ฮะ <laughs> เอาตามมันดิเอาดิทุกคนเล่นดิเล่นดิเล่นมันนะครับ ดูดไม่ทันครับผมจังหวะนี้ตามดิมัน ไปไหนน้องพี่อยาก PVP ว่าเองไปไหนเองไปไหนอ่ะปึ๊บมาแน่อันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเล่นรูนะเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองดูดโอเคดูดครับผมเฮ้ยสายฟ้าเฮ้ยสายฟ้าตื่น อุ้ยเกือบครับเกือบครับจังหวะนี้เกือบโดนนะฮะคือเขาสายฟ้าตื่นเอาไว้ล็อกตัวเฉยๆนะ นะครับโอเคฟึบดูดโดนสวยครับผม ปาดหนอง โอ้โหไม่โดนนะครับอยู่ไหน เบ้งโอเคโดนครับผมสวยขึ้นมายังไงดูดทันไหมดูดไม่โดนครับผมดูดจังหวะนี้ไม่โดนนะฮะเด็กสร้างขึมบอกเลยดูดโดน ปึ๊บแตกอ๋อแตกคนเฮ้ยนี่เขามาเฮ้ยเฮ้ยเข้าหัวฮะเท่าไหร่อันนี้เข้าหัว CM ทุกคนเจอ CM ครับมาดิครับ CM เฮ้ย CM ทำอะไรผมได้เหรอ CM อุ้ยดูดโอ้ยทุกคนผมโดนลุมมาลุมมาลุมมาน้องเฮ้ยลุมเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ย CM ลุมอ่ะ11เดเป้าแค่นั้นพอ11เดเป้าโอ้ลุมมาไม่ไหวเลย ทุกคนครับเด็กสร้างโดนลุมเด็กสร้างโลลุมนะฮะโอเคเราถอยก็เราถอยครับเข้า safe ได้คือเข้าเข้า safe ได้คือเข้าเอาดิโอเคจังหวะนี้ยังไม่หาย in combat นะครับยังไม่หาย in combat โอเคหนีเข้ามายืนครับผมทำเป็นแบบว่าเราหายแล้วนะฮะนี่1 1 1 1 1 1ดี1 1โอ้โหรุมอย่างนี้ไม่ไหวเลย เฮ้ยทุกคนทุกคนครับเขาน่าจะนัวกันนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปนัวด้วยดีกว่าคือมีคนจะตายหนึ่งคนครับนี่ดูดดูด โอ้เฮ้ยน้องขอร้องขอร้องได้ไหมอะน้องอย่ายุ่งเฮ้ยโอเคไม่รู้ตัวใครไม่โดนครับผมจังหวะนี้ผมมั่วครับมั่วบ้านงานครับผม เบ้ง เอาดีครับเอาดีครับเอาดีครับดูครับผมโอเคโดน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  โดนครับผม สวยปึ๊บขึ้นก่อนขึ้นก่อนเจ็บหนึ่งครับเจ็บหนึ่งจังหวะนี้เจ็บหนึ่งนะโอเคบนหัวผมเจ็บบนหัวผมดูดไม่โดนครับผมอุ้ยหลบหลบเฮ้ยโอ้ยโลนี่โอ้โหโอ้โหยังไงครับหลบได้เอาดิโอ้โหแม่งมาจริงแม่งมาจริงหลบหลบปึ๊บโอ้โหหลบครับผมขึ้นก่อนขึ้นข้างบนก่อนขึ้นข้างบนได้เปรียบโอเคเฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย31โอ้ my god โอเคดูดปึ๊บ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 ปร่ำปะเหลือปร่ำปะเหลือโอเคครับผมเปิดเปิดหนีหนีหนี <laughs> 3ตัวทุกคนครับโอ้โหผมโดนลุม3อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะไม่ไหวนะลุม3เนี้ยขึ้นไปด้านบนโอเคครับหนีไป ลงฟรึบสเต็ปจุกทุกคนมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิปึ๊บโอ้โหหลบครับผมเป็นไงดาบเลงโกคุเป็นไงครับเลงโกคุ ฟืบย้อยลงปรับ <laughs> โอ้ชิวเกินชิวเกินนะครับน้องๆชิวเกินนะครับเขายังไม่พิมพ์อะไรนะทุกคนเขายังไม่พิมพ์อะไรนะครับผมก็แบบชิวเกินนะครับ 4M ทำอะไรผมได้เฮ้ยเขารู้จักผมเหรอ เฮ้ยเขารู้จักผมเหรอเฮ้ยรู้จักผมเฉยเลยรู้จักผมเฉยเลยนี่รู้จักผมก็มา1-1ดีกว่าครับน้องๆมา1-1กับพี่ดีกว่าแค่นั้นแหละ ตัวปลอม โอ้โหตัวปลอมผมขอก่อนมาคนไหนขอก่อนมามาดิมาดิมาดิมาขอกอนก็มาครับแค่นั้นเนี่ยแค่นั้นเนี่ยมาดิครับ1-1มาทุกคนผมได้แบบสมศักดิ์ศรีแล้วเอาเลยเอาเลยโอ้ยโอ้ยจุดจุดจุดโอ้โหเจ็บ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 ทุกคน 4M มันก็โหดเหมือนกันนี่นา 4M ก็โหดเหมือนกันนี่นามาดิครับทำไมจะทำอะไรผมฮะ 4M ดูครับผมไม่โดนโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายก่อน ผมยังตื่นไม่หมดด้วยครับ ผมยังตื่นไม่หมดด้วยโอ้โหผมโดนครับผมจังหวะนี้ยังไง โอ้โหหลบทันหลบทันเขาก็ปล่อยไม่โดนด้วยถ้าผมปล่อยโดนเมื่อกี้ผมก็แตกนะครับหลบปั๊บโอ้โหหลบทันนะจังหวะนี้ไม่งั้นระแตกแน่ๆเดี๋ยวรอเขาปล่อย skill ดูดครับผมรอปล่อย skill ดูดนะโอ้โหดูไม่โดนครับผมจังหวะนี้ยังไง ตามเฮ้ยแล้วเองจะมาทำไมเขาตีกันอยู่อะน้องเอาเฮ้ยเองจะตามเพื่อนอะไรอะน้องก่อกวนนะเนี่ยก่อกวนนะเนี่ย เอาเฮ้ยทุกคนครับผมทำไงดีถ้าผมเจอเงี้ยครับผมไม่ไหวเนี่ยแม่งรอโคตรร้อนเลยเจอเงี้ยโคตรร้อนเลยเจอเงี้ยโคตรร้อนเลย เอ้ยดูดิมันยิงผมร่วงอ่ะทุกคนโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยทำไมเนี่ยทำเพื่ออะไรอ่ะทำเพื่ออะไรเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนดูดโอ้โหโดนจังหวะนี้ไอ้ดิวเสียเลยเป็นไงล่ะเฮ้อโอ้โหเดี๋ยวเขาก็ไปพูดไอ้ดิวแม่งไม่ได้โหดเหมือนในคลิปอะไรเนี่ยโอ้โหน้องโอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้โดนหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้อาจจะโดนก็ได้โอเคครับ ปึ๊บ ซีหลบหลบปึ๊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 บโอเค ยังครับผมยังมึงยังไม่หยุดอีกหลบได้หลบได้ครับผม ยังไงจังหวะนี้ปึ๊บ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  โดนปั่นอีกแล้วทุกคนครับโดนปั่นอีกแล้วดูดโอเคโดนไหมไม่โดนเฮ้ยจุ๊บหลบก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวอดวอดวอดจะตายวอดวอดวอดตึงตึงเอ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ยแล้วผมจะไปอยู่ใกล้มันเพื่ออะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหยังไงจังหวะนี้โคตรตึงอ่ะทุกคนอย่างตึงอ่ะผมบอกเลยโคตรตึง โอเคดูโดนปึ๊บโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บผมก็เจ็บครับผมคือเขาสายปืนมั้งอุ้ยเกือบครับผมโอ้โห อุ้ยเจ็บโอ้โห1-0นะครับทุกคนโดน1-0นะฮะโอเคผมไม่เป็นไร ยังมีรอบ2รอบ3นะครับโอเคมาเด็กสร้างคิดว่าเด็กสร้างยอมเหรอแค่นี้คิดว่าเด็กสร้างยอมเหรอฮะ คิดว่าเด็กสร้างยอมแน่ คิดว่าเด็กสร้างยอมแน่ไม่ยอมหรอกนี่บอกเอาให้ครบเลยครับพี่ดิวตัวปลอมครับน้องพี่ตัวปลอมเดี๋ยวออกคลิปไปเดี๋ยวก็รู้ครับต่อเลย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  มาดิต่อเลยดูด อุ้ยผมโดนปุ๊บหลบได้ปึ๊บปึ๊บโอเค ตามดูดโอเคครับผมสวยโดน มาดิ มาดิเฮ้ โอ้โหมาดิครับมาดิเห็นไหมฮะพอผมแบบว่าไม่มีคนกวนก็มาดิครับผมก็ได้หมด สวนอย่างไวโอเคสวยสวยครับ เขาใส่ปืนนะคนนี้คือแบบไอ้นี่เขาแรงมากครับทุกคนไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะปืนอ่ะคาบูชะใช่ไหมนั่นแหละอย่างแรงถ้าผมโดนชุดเดียวแตกนะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดไม่ผิดหรอกโอเคดูด เบ้ง โอ้โหไม่ตายปึ๊บหลบก่อนโอ้โหไม่ตายทุกคนอีกนิดเดียวเลือดปิ่มเลือดปิ่มโอ้โหอีกแล้วเอ้ยก็เฉียดเลยดวงโคตรดีเลย แตก <laughs> โอเคทุกคนก็เสมอ 1-1 ไปแล้วครับ 4M เหลืออีกตาหนึ่งมาบอกเลยไอดิวโคตรปะทุไอดิวแบบโคตรถ่วนร่อนเนี่ยเอาแล้วไอดิวตอนนี้ขึ้นแล้วทุกคนเด็กช่างนะฮะยังไงเด็กช่างโอเค1เท่าแล้วเหลืออีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใครจะชนะนะ มาเลยมาเลยเอ็งรู้จักเด็กช่างคนนี้น้อยไปซะแล้ว ไม่เอาแล้วผมเสียไม่เสียหรอกไม่เสียหรอกโอ้ยอีกรอบไงอีกรอบอีกรอบไปครบเลยอีกรอบไปครบเลยอีกรอบไปครบเอ้ยพี่อยากเจอเอ็งตึงอ่ะเอ็งตึงอ่ะเอ็งตึงอ่ะ เอ็งตึงอ่ะเดี๋ยวผมกลัวเขาแบบ skill นะหนีก่อนมาอีกรอบไปครบเลย รอบท้ายแล้วใช่ครับเพราะมัน3/3แล้วไง มาดิมาดิมาดิ มาดิครับเชิงตึงไงเชิงตึงไงเชิงตึงเหรอเราอะเชิงตึงปึ๊บหลบปึ๊บดูดโอเคโดนครับผม โอเคโดนสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะมาดิครับเซิงตึงเซิงตึง CM CM โอ้ยเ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 ดี๋ยวอะไรอะอะไรอะเอ้ยเพื่ออะไรอะเอ้ยเพื่อนเนี่ยทุกคนคือมันปั่นอะทุกคนครับคือผมเสียเปรียบแบบเห็นเห็นเลยทุกคนต้องเป็นพยานแล้วในคลิปอะทุกคนต้องเป็นพยานแล้วแหละ ทุกคนต้องเป็นพยานแล้วแหละครับจังหวะเนี้ย เบ้งสวยครับโดน มันออกขวาไป ดูดโอเคครับผมสวย แรงโกคูสับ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 โอ้โหไม่โดนโอ้โหโอเค โอเคไม่โดนผมต้องดูดเขาให้ได้ผมต้องดูดเขาให้โดนถ้าดูดเขาให้โดนเขาตายนะครับ ดูดโอเคไม่โดนโอ้โหโอ้โหไม่โดนมายังไงจังหวะนี้ QC มายัง QC QC เบ้ง แตกไหมไม่แตกอีกนิดเดียวอีกแล้วอ่ะมันดวงอย่างดีอ่ะทุกคน เบ้งโอ้ โหดวงดีเกินเองทำบุญวัดอะไรวะน้องทำบุญวัดอะไรวะ โอเคดูด โอเคแตกครับไม่เหลือครับไม่รอดนะครับ เอ็งมาหนึ่งหนึ่งดีกว่าเอ็งมาหนึ่งหนึ่งดีกว่าไอหมาดอนเนี่ยไอหมาดอนเนี่ยนี่เขาถามตัวจริงหรือตัวปลอมผมตอบเลยผมตอบตัวจริงมาน้องน้องน้องพี่ตัวจริงครับพี่ไม่ใช่ตัวปลอมครับมามันหนึ่งดีกว่าหมาคือแบบเห็นยิงไม่เชื่อไม่เชื่อก็จัดเนี่ยเดี๋ยวก็รู้เนี่ย โอเคดูดโดนไหมเนี่ย โอ้ยปิดพีพีโอ้ยอ๋อยังมาดิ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 เอาดิเอาดิ มาดิหนึ่ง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 น้องหนึ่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 งมาดิมาดิมาดิขออีกรอบเอาคนนี้ขออีกรอบได้ดิมาดิมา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 ดิขออีกรอบมาดิมามามาดิครับขออีกรอบได้เลยเขาบอกไปชาร์จแบตแล้วแล้วนะมาดิคนนี้มาคนนี้มาอีกรอบมามามาดิ มา ขอเป็นสนามประลองโอเคมาดิเขาขอเป็นสนามประลองนะครับ มาสนามประลองและได้เลยครับขอมาดิวก็จัดให้นะถ้าเจ้าแล้วบอกเลยไอ้ดิวมาถนัดทุกที่ครับไม่ว่าจะที่ไหนโอเคเริ่ม
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you are listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a stack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch.
โอ้ยังรอดครับผมเลือดเหลือโอ้เรียบร้อยแตกนะทุกคนก็แพ้ไปครับทุกคนศึกนี้นะครับผมไอ้นี่มันมายืนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็เอาตามความจริงนะทุกคนก็คือว่าผมบอกว่าถ้าผมแพ้นะผมจะให้เขาเข้า clan นะโอเคเดี๋ยวเราก็รับ clan เขาดีกว่านะครับทุกคนตามสัญญานะฮะโอเคเรารับตามสัญญานะครับผมโอเคคนนี้นะฮะค่าหัว 4.1M ครับชื่อเขาชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหชื่อยาวซะด้วยโอเคเดี๋ยวผมรับเขาเข้า clan ก่อนนะฮะโอเคทุกคนเราเชิญเขาไปแล้วนะครับเชิญเขาไปแล้วนะเชิญเขาไปแล้วนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบ PVP ไหมมีแต่คนบอกพี่ครับโอ้โหพี่มันแบบไม่ใช่ Diw tv มันไม่ใช่ PVP อะไรเงี้ยก็จัดให้แล้วนะครับทุกคนโอเคก็เจอคลิปหน้าทุกคนสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับกดไลค์ขอบคุณไปแล้ว